วิจิตรอรุณ Amazing Thailand Countdown สองพันยี่สิบสี่ วิจิตรอรุณ แสงแรกแห่งสยาม ร่วมต้อนรับศักราชใหม่ งดงามตระการตา เหนือจินตนาการ ไฮไลท์การแสดงตลอดงาน โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย มหัศจรรย์การแสดงแสง สี เสียง ระดับโลก เนรมิตเวทีกลางน้ำขนาดใหญ่สุดอลังการ พร้อม Light and Sound และเอฟเฟกต์ตระการตา พิเศษสุดกับการแสดงซิมโฟนีออเคสตราร่วมกับโขนแห่งเดียวในประเทศไทย พร้อมการรวมตัวครั้งยิ่งใหญ่ของสุดยอดศิลปินชั้นนำในประเทศไทย นัทมีเรีย น้อยวงพรู เก่งทัชยะ ปะทะโจหลุย เข้มหัสวี ติวเตอร์กรภัทรพร้อมกับตลาดวิจิตรอรุณ ที่เนืองแน่นไปด้วยของกินแบบไทย ก้าวสู่ปีใหม่ สุดตระการตา ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา มหัศจรรย์แห่งสยาม วิจิตรอรุณ ต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้